ข้อต่อมานะคะสังเกตภาพและตัวเลขและฝึกอ่านโจทย์แล้วใส่คำตอบลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับโจทย์นะคะ มาดูข้อแรกค่ะเขาบอกว่า กระต่าย3ตัว กับเต่า2ตัวรวมมีสัตว์ กี่ตัว เดี๋ยวเราจะมา นับรวมเลยนะคะ นับ1 2 3 4 5ได้เท่าไหร่เอ่ยปิ้งปอง5นั่นเองค่ะ นับรวมนะคะ ข้อต่อมาค่ะ เขาบอกว่า เขามีแมว4ตัว กับไก่3ตัวรวมมีสัตว์กี่ตัวรวมไม่ถึงนับทั้งหมดเลยนะคะ นับพร้อมกันนับ1 2 3 4 5 6 7ได้อะไรคะ ปิ้งปอง7นั่นเองค่ะเด็กๆตามทันกันไหมเอ่ยต่อมานะคะสังเกตภาพสนทนาเกี่ยวกับภาพและเขียนชื่อตามภาพนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้นึกถึงอะไรเอ่ย ทุ่งนาใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะให้เขียนคำว่า ทุ่งนา ถออุงอทุงทุงไม่เอกทุ่ง นออานาทุ่งนานะคะ ข้อต่อมากันนะคะเลือกประโยคจากใบไม้ นำมาคัดสรร ตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้ตรงกับภาพแล้วอ่านให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกประโยคจากใบไม้ มาคัดนะคะในรูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย เด็กผู้หญิงจับปูใช่ไหมคะเอ๊ะมันจะตรงกับประโยคไหนในใบไม้นะ มาดูประโยคแรกค่ะในใบแรกออาอา ถออูถู ขออาขา อาถูขา มันเหมือนในรูปไหมคะอาถูขา ไม่เหมือนเลยเด็กผู้หญิงเขาจับปูนะคะเขาไม่ได้ถู ต่อมาค่ะดออาดา รออาราหออาหา ปออูปูนออานา ดาราหาปูนา มันตรงกับภาพไหมคะ ตรงนะคะเด็กๆก็ นำคำในใบไม้ใบนี้นะคะมาลอกใส่ในบรรทัดนี้เลย ปิ้งปองเอามาลอกแบบนี้เลยนะคะ ดาลาหาปูนานั่นเอง ต่อมานะคะสังเกตภาพ นับภาพแล้วเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ เดี๋ยวเรามานับปืนกันก่อนสิว่าปืน มีกี่กระบอกเอ่ย นับรวมเลยนะคะนับ 1 2 3 4 5ได้เท่าไหร่คะปิ๊งปอง5นั่นเองค่ะต่อมาค่ะมาดูใบไม้กันบ้างว่าจะมีกี่ใบเอ่ยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้เท่าไหร่คะ ได้9ใบนั่นเองค่ะ